มันดับ มันสูญไป มันเป็นการใส่ความคิด หายไปเลย อย่าไปถ้ามีความคิดปุ๊บมันเอาความคิดไปตั้งไว้แล้วเราจะไปตามเป้าหมายนั้นซึ่งมันอาจไม่ใช่ก็ได้ นะ โอ้ยคุณแม่เนาะนี่เนาะ
ใจว่ายายทวด
ไม่ใช่เนี่ยคุณแม่ แต่นี่เราก็ว่าใช่ไหม
ครบเวลาแล้วเชิญนะ14 นาฬิกาตามนัดเชิญครับ
เชิญค่ะ
กรอบนั้นก็สมควรอยู่หรอก สมควรแล้วก็ไปหา
กินอย่างย่าน่ะแม่น่ะแม่ทำน่ะทำแกง อร่อยอร่อยมาดอกเงาเพื่อนเอาอย่างใจเนาะ
มื้อเช้าเพิ่น หลวงพ่อเพิ่นก็บ่ฉันหลวงพ่อเพิ่นฉันแต่ผลไม้มื้อเช้า ตอน2 โมงที่ไปรับเพิ่น เพิ่นบ่ฉันข้าว มื้อเช้าเพิ่นฉันเอาแต่ผลไม้ หลวงพ่อเพิ่นฉันไปกฐิน
ฟังทางนี้ บ้านไม่ติดมาคนนี้เป็นเงาป้าไม่คนนี้เลย
กินได้ไหม
จะทำก็ทำอีก แล้วคนบาป
น่ากินเบิดแล้ว
คนบาปด้วย
น้
แก้วเดียวกัน
กินก็ กินนี่ก็ได้เนี่ย
ให้เจียวให้หน้า หน้าเป็นคนเจียว
เป็นสันยุปี
นั่งดีเลยครับนี่ นั่งดีเลยเชิญครับเชิญครับเอาเลย
คนบาป
แล้วก็พากันหลับ แม่งมา กันหลับ ปกติไม่กินกัน ใช่ไหม หนูหายเราไปเราเทือนนึงนะ หายเราไปเราเทือน
ยายในบุญมา
หน้าคนละคนก็หนูนะ
ไปวันนี้ ซื้อกินซื้อกิน
เราเอาเป็นสองคำกระเด็น
เอา
อันนี้ตัดแค่นั้นหรอ
เรากินก็กินข้าว
ดูหลายข่อยว่าสิให้เงินอันนั้นอันนี้นะ บ่ให้เลย โอ้เขาไปตัดชุดขาว เขาตัดชุดขาวไว้นะสองผัวเมียสิให้ดอก
ไปตัดแล้วตีไปนะ
ตัดแล้วไปใส่มือวันปิยะแล้ว
เออ
เปลี่ยนใจแล้วซั่นดอก
อ่า
แม่ไหนแม่ว่าจะให้หมวกพัน3,000หมวก
อ่า
นะแม่ว่าจะให้ซั่นว่า
หมวกที่บ้านใดเนี่ย
เปลี่ยนใจแล้วซั่นดอก
มันบ่มี เอาเลยมาให้เขาเลยตีไปนะ
บ่แล้ว มันไปเที่ยวดูหลายแล้วข่อยก็ไปว่าน่ะ เขาสิมีเงินดัวจังไปเที่ยวเขาก็เลยว่าสิว่าก็สิมีเงินดัวจังไปกินข้าวนอกบ้านเขาก็ว่าสิ
เขาไปจ่ายแล้วยังมันในค่าเสือ
จ่ายแล้วเขาได้มาใส่แล้ว
หายไปนาบ้าน
ช่วงมัน
ไป
ตอนคนตรวจน่ะ
เออ
มันไปกับคนเด้
อ่าอ่าอ่า
บ่แม่นปล่อยให้มันไปตัวเดียวนั้น
มันคือนายทำตัวคือนาย
เออมันคิดหรือมันเขาสร้างซื่อๆหรือมัน
มัน AI บ่
เอาก็ฮู้มันโดนแล้ว มันเคยเห็นเนาะ เอออิ่มแล้วเนาะไม่อยาก
มันยังได้มันยังกินได้อยู่ค่ะแต่ว่ามันใช้ เขาใส่ไอ้นี่ไง เอ้าแม่ทำไมไม่ทำไม่ให้กิน
มันผสมกันแล้วมันนั่นเลยพี่ มันจะเกิดแก๊สเกิดอะไร
อยู่แต่บ่เป็นโอ้ยอยู่บ่เป็น
คนตั้งเจ้าบ้านจะได้
แล่นไปแล่นมา
เขาย่านประทัดว่าแตกย่านมันไปกัดเราประทัดแตกใส่ปากที่เขาย่านนึงน่ะ
แม่น อืม กับฝ้าผ้าฝ้าห้องแล้วโอ้ย
โอ้ยเจะสิหมุนอยู่ใส่ละเครื่องซักผ้า
เออ บัดทีนี้เขา
มา ไม่อันนี้แล้วก็ส้มใช่ค่ะอันนี้ได้อยู่
มันก็จ้อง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  หันกินเข้ากันทาง ซื่อ
บ่น่ะ ทางปูนน่ะ
บัดนี้เราม้อยเปลือกไข่อันนึง ไข่น่ะที่เขาน่ะน้ำนั่นก็เต็มหม้อจนที่ตำ มันคือเป็นแคลเซียมน่ะตำแล้วก็ไปโห้ย
เออเออ
โห้ยใส่ถังหมัก
ทอดไข่ไปนะ
ได้ที่แล้ว
สามอันก็มีเนี่ยเขาปาดออกเนี่ย
อืม บัวกินเตี้ย
จ้า
โอ้
บางทีก็มาเป็นสาม
ต่อกันเป็นข้อๆจ้า
อย่าพึ่ง
แมน เขาบ่เอาลายแม่ป้า
อ่า
เขาเอาลายมันก็เป็นร้อยกว่าบาท
เนี่ย60 บาทเลย
เขาไปเที่ยวเขาก็ปิดบังมานี่คุณยายพรุ่งนี้ยายไม่ต้องเรียกหนูมากินข้าวเที่ยงนะเพราะหนูจะไม่อยู่สิ หนูว่าแม่ปิดบัง
เออเออ หนูจะไปไหนดิ
เอ้าทำไมล่ะหนูจะไปเที่ยว
เที่ยวซ้ำอีกละ
วันที่ 14หนูจะกลับ ปิดปากนกกระจอกปากคนกลางน่ะเนาะ วันนี้ แม่ได้มาบอกให้ วิ่งฟังมาลูกฉันเนี่ยไปบอกแม่ว่าจะไปเที่ยว ไม่อยากให้แม่รู้ว่า อันนี้ไปปิดได้ยังไง เอ้าทำไมล่ะเผื่อคุณยายเรียกหนูมากินข้าวเที่ยง เพราะว่าถึงเที่ยงนี่มันต้องมาเด้ อย่าให้ได้ไปเอิ้น มาแบบบ่อยากขนาดนั้น มาแบบหน้าบูดหน้าแบบบ่อยาก
ย่านยายว่าดิ ย่านยายย่านยายด่า
ไม่ได้กินอะไร เขาไม่ชอบกินข้าวไง
เฮ็ดเป็นแนวบังคับเขา
คนด่าจากคนเล็กน่ะที่ว่าถึงข้าวถึงเวลาข้าวเที่ยงต้องมากินเขาถึงให้เรียก
เพราะปันนะกับนัชชาล่ะกินข้าวนี่เขาสิบอกว่าอมอย่าอมเคี้ยว เที่ยวจะเป็นพันคำพูดละวะ เคี้ยวขึ้น ต้องบอกว่าได้ว่าแบบนี้จนจากว่าจากตัวสิกินแล้วนะ แต่นะหน้าเทเข้านี่ที่ปีทั้งตีนทั้งทั้ง
กินนะคะ
ยังจีบหลายก็เห็น
จ้างกันหลายที่
เห็นเขาเห็นนมมา ปั๊บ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 ฉันมีดี
เอาใส่เร็วๆเถอะว่าดิ เอาใส่ปากเร็วๆเถอะ
ดีใจหลายนอนให้พุ่นล่ะ
จะได้กิน
อะไรแบบทั่วที่คืนได้น่ะ
เข้าปากปั๊บอมปั๊บนะจ๊ะ
แต่ว่าอย่ามากัดวะ
มันแสบๆเดี๋ยวป้าแอล
อะไรอย่างมันกัดแต่ว่า
เนี่ยนั่นน่ะ
กัดเตี้ย
มันอยู่ตรงหลอดไฟพอดีนะ
มันเหลือ
บอก็สิมื้อนี้สิบ่ออกไปกินข้างนอกอะสิจังใดหรือบ่มีเงินเขาก็บ่ฮู้มื้อนี้เอามาม่าไปกินในลูกบ้านนะ
เอาเขา
บ่ยายสิฮู้
บ่มีหม่องขายอาหารในหัน
มีมันบ่อึดดอกมองไปกินน่ะ
ประหยัดเนาะ
แต่ว่าเขามาเก็บบักพริกอยู่นี้เขาก็เลยถามลูกหลานว่าป้าไปกินกับมาม่าเพราะว่า ตอนเที่ยงป้าจะกินมาม่าประหยัดใช่ไหม
ลูกว่า
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
8,800
เนาะยังไงจะบอกว่าถึง
ได้18,000ขาดทุนไป7,000
เอาเปลี่ยนชุด
เพราะว่าป้าถูก25,000เด้
เฮ็ดตามเงินเขา มีเท่านั้นก็เอาเท่านั้นก็เอาเหล็กบางๆมา
ก็เอาตามประสงค์ของเขาแน่
จะคิดยากอย่างเป็นบ่ป้าเหล็กตัวนี้หก
อยู่
6 ฟุตเนี่ย6 เมตรเนี่ยมันท่อนเท่าไหร่เขาเขียนออกแล้ว
พี่น้องมันบ่นั่นเป็นไดที่
เออเขาไม่มาสั้นใครอยู่มันเป็นกับคนอื่น
ไม่แต่คนอื่นมันก็บ่ซาแล้วเนาะ
แม่นบ่
แม่น
เอาต้องการแบบนั้น ตอนแรกคุยกันมา
ย่านบ่ถึกใจก็เฮ็ดหลาย
แน่ท่านเอาอัน
ก็สิว่าไอ้คิวเฮ็ดนั่นแท้ สิว่า คือเฮ็ดให้